น่าน่าน่ะ
เอาเลยขนไป มันจีจ้ามาช่วยดิลูก <laughs> จีจ้าอยากช่วย วันนี้เราจะทำบ่อปลากันนะคะ เอ้ยเอ้ยอยู่กันครบเลย เอ้ยอยู่กันครบเลย ช่วยแม่ขนอิฐดิลูก มาวางตรงนี้ลูกวางนี้ เอ้ยแอบมอง เอาตุนทำอะไรอะตุนนั่นตุนตุนอ่ะ ไม่ต้องไปวางไกลขนาดนั้นลูก
อยู่ช่วย
วันนี้เราจะทำบ่อปลาเอาอิฐบล็อกมาวาง เรียงด้วยผ้าใบ ปิดด้วยผ้าใบ บ่อบ่อผ้าใบ เอาอิฐบล็อกวางรอบๆค่ะ อ่ะขนพนักงานขนหน้าบูดตุ้ย พื้นที่นะคะ ตรงนี้เราเตรียมพื้นที่ไว้ตรงนี้กัน ผ้าใบ